เสื้อจาวดีในตำนาน
วันนี้เรา ไม่ได้มา react หยินวอ
ทุกคนอ่านชื่อคลิปดีๆนะ <laughs> เพราะว่า เรา <laughs> ขอนอกประเด็นแป๊บหนึ่ง <laughs> มันแบบทนไม่ไหวต้อง react มันเป็นตำนานอีกอันหนึ่งนะจริงๆ
จริงๆ
เรื่องนี้มันจะต้องถูกกล่าวขานไปในปี 2023 นี้
อาจจะเพราะอันนี้มันเลยทำให้เราไปเป็นชีแสงแบบนึงป่ะ
นิดนึงอะ
นิดนึงเราบอกเลย
แต่ เราไม่สามารถเลือกเมนได้เว้ยส่วนใหญ่เมนจะเลือกเราเสมอ
ขี้ดมกาว ไปค่ะอาจอ
ทุกคนถ้าใครยังไม่เคยรู้เคมีเนี้ย
ต้องไปดู
ต้องไปลองดูนะเคมีมันแบบ
อะไรนะ เคมีฟิสิกส์ชีวะ
เคมีฟิสิกส์ชีวะแบบ เต็มอะ จัดเต็มมาเต็ม
ก็คือต้าอู่กับออฟโรดนั่นเองอ๋อแค่พูดชื่อก็เขินแล้วอะ
ใช่ โอ้ย คือคู่นี้คือแบบขีปนาวุธดีๆนั่นเองอะ ปกติแบบว่า มันคือเรือใช่ไหม
ปกติมันต้องลุ้นเป็นเรือที่ต้องแบบต้องพายให้เหนื่อยอ่ะอันนี้แบบ
เออ อันนี้ไม่ต้องลุ้นเว้ย อันนี้แบบ
กระสวยอวกาศพุ่งออกไปเอง
กระสวยอวกาศ
สิ่งที่เรากำลังจะ react อันนี้ก็คือเป็น teaser ของซีรีส์เรื่องรักไม่รู้ภาษา นำแสดงโดย ต้าอู่ออฟโรดแห่งวง LAZ1
เฮ้ย
ไป
มันต้องเป็นอะไรที่แบบที่สุดแห่งปีแน่เลยว่ะ
แต่อันเนี้ยคือเราเคยดูกันแล้วนะ
ใช่ <laughs> เล่าถึงตอนนี้ก่อนละกัน ตอนที่
ตีหนึ่งกว่า
ตอนนั้นเหมือน Official มาลงมั้งใน Twitter อ่ะ
ตอนตีหนึ่ง
น่าจะตีหนึ่งอ่ะ แล้วมันก็ขึ้นแจ้งเตือนเว้ย แบบว่า teaser อะไรวะ กูกดเข้าไปดู ปุ๊บ โอ้โห เชี่ย กูที่อยู่บนเตียงอ่ะ คือดิ้นเหมือนเป็นสาวแบบแรกแย้มแล้วผู้ชายโทรมาหา นึกภาพออกปะแบบ ดิ้นแบบ
ตอนตีหนึ่งตอนตีหนึ่ง
ตอนตีหนึ่ง คือแบบตีขา ดิ้นแบบตีขา
เอ้ยแต่ก่อนดูอันเนี้ยทุกคนต้องไปดู moment ของสองคนนี้ก่อน
ใช่
แล้วพอมาดูอันเนี้ย
ไป search เลย TikTok อะต้าอู่ออฟโรดอะตออรออะ แรง
ไป
กุ้มกิ่มตั้งแต่
ดูหน้าออฟโรดดิ
น่ารักจัง ยัง แล้วมันยังไม่มีเสียงอ่ะ
เกลียดสายตาเนอะ สายตาคิดไม่ซื่ออะ
อืม แหม ขอห้องเขาทุกวัน
นี่คือวันเดียวกันที่ขอตลอดปะเพราะชุดเดิม
เอาเหรอจริงเหรอ
ลองย้อนไปดูดิ ใช่ไหม
ไม่เห็นเสื้อ
เห็นนี่ไงเสื้อกระดุมใช่ปะเนี่ย แปลว่าหนึ่งครั้งอ่ะ ยายน้องอ่ะมาวอลแวร์หลายรอบ
อ่า ไม่หรอกจริงๆถ่ายวันเดียว มึงว่าต้าอู่พูดว่าอะไรวะ อุ้ยแล้วความสูงมันแบบ <laughs> ความสูงได้อ่ะ
เนี่ยแล้วพออย่างเงี้ยก็ไม่ได้ดูว่าพูดอะไร
อ้าวพูดว่าอะไร นั่นไม่ได้มาทำอย่างนี้อะไรอย่างงี้ป่ะ
เราว่าน่าจะไม่รู้ภาษาจีนอะไรหรือเปล่า
บ้าภาษาจีนเลยเหรอ
ก็เขาก็เรื่อง
จะมันจะทำอย่างนี้
<laughs> เหรอ
กู <laughs> ประมาณนี้ป่ะ มาทำอย่างนี้ได้ป่ะอะไรอย่างเงี้ย
หรือมาเล่นให้ใจฉันเต้นแบบนี้ ใช่
แล้วมันเป็นแบบไหน
เออดูดิดูดิดูดิ แต่เราอ่ะตอนที่ดูอ่ะช็อตนี้ไม่ใช่ช็อตที่เรากรีด
อืมใช่ใช่เหมือนกัน
มึงว่า
<laughs> แบบ
ไม่รู้ว่าตอนนั้นเธอไปอยู่ที่ไหน อาจมีช่วงหนึ่ง
พี่กดผมเหรออ้าว
เป็นไรเปล่าอ่ะ เอาจริงเหรอ <laughs> มึงอ่านว่าอะไรนะ
พี่กดผมเหรอ
มีช่วงหนึ่งเธอไปอยู่ที่ไหน อาจมีช่วง
จริงใช่ปะ
เธอนั้นเคยรักใคร
ใช่ไหม
น่าจะจริงใช่ปะ
ก็ยังได้เพียงแค่ตามหา
แล้วกรีดตรงนี้
บ้า
แล้วกรีดตรงนี้ แปลว่าเขาต้องพูดอะไรสักอย่างแบบเหมือนแบบทำขนาดนี้ไม่รู้ใช่ไหมว่าพี่คิดยังไงอะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบจริงใช่ไหม
จริงเหรอมึงมโนเหมือนกันต่อ
แล้วพอแบบว่าจริงใช่ไหมแล้วคืออีกฝ่ายหนึ่งเงียบอะ เขาก็เลยแบบเฮ้ยเขาคิดเหมือนเราอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไปต่อ
ตื่นเต้นจังเลยอ่ะ ชอบเธอไง530ใช่ปะ
ไม่รู้อ่ะมันวางมันเขียนบนคำ
มันเขียนว่าชอบนี่ไง
สี่วันหนี
530 เห็นไหมมันไม่ตรง
เออไม่ใช่อ่ะ
เหมือนอะไรวะ252 524อะไรไม่รู้อ่ะคือมันจะมีวันของจีนด้วยที่เป็นวันบอกรัก ไม่ได้ใช้ตัวเลข
ตอนนี้ออฟโรดยังไม่รู้ว่ามันแปลว่าอะไรแล้วต้าอูบอกว่าเดี๋ยววันหนึงแกก็จะรู้เองแหละ เขียนบทเหรอ
เขียนบท
เดาเดา
โอ้ย
อืม
<laughs>
เฮ้ยเฮ้ยอันนี้แคปได้อะ
มือเร็ว
ออฟโรดหลับตาแล้ว
มันดีมากเลยอะ หิน มันไม่เหมือน react ครั้งแรกที่เราดูเว้ย
แสดงว่าวันหลังต้องไม่ดูเว้ย
ไม่เราก็ไม่คิดไงว่าเราทำ react
โอ้โหแม่ง
มึงว่าจูบปะ
จูบ
หรืออาจจะไม่จูบ
มันแบบ หิน อย่างเงี้ย
อ๋อแบบนี้เหรอหิน
เออหินอยู่ข้างๆเธออย่างเงี้ย
หินอะไรแบบหน้ามันจะตรงกันขนาดนั้น
จูบ
อย่ามาแกล้งกูนะ
เราว่า
จริงเหรอ
แต่เรื่องนี้ยังไม่ถ่ายทำเลยนะ เขาบอกมา
ใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
กูไม่แน่ใจอ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าถ่ายหรือยัง
ไม่รู้เหมือนกันอ่ะแฟนคลับคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ
สารภาพมาใครเป็นหมูยอพร้อมชีแสง
เฮ้ยแต่สองคนนี้ดีจริงๆแบบ
เอ้ยแต่เราก็ถือว่าเราชอบไอดอลไทยไง
ถูก
สนับสนุนเด็กไทย
เราอยากดูอ่ะเราออฟโรดก็อยู่มาอุ้ย หยินก็มสวออฟโรดก็มสว
อ๋อใช่
ว่ะ
เราก็มสว
เออว่ะเออเราก็ ดูรุ่นน้องไง
หาข้ออ้างไปเรื่อย ตอนเนี้ย
โอ้ยไม่รู้อ่ะสองคนนี้ดีอ่ะ
เออ ด
คือีแบบเมื่อไหร่ที่มันเหนื่อยหรือแห้งจากด้อมอื่นอ่ะ ทุกคนกดตรอรอเข้าไปเลย
เลวอ่ะ
<laughs> มันจะแบบปรึบปรึบปรึบมา
moment มันช่าง
ของหวาน
คือไม่ใช่ moment นะมันคือเรื่องจริงอันเนี้ยอีกแล้วเหรอ
จริงเรื่องจริง
ว่าอันนี้มันจริงมากเลยอะ
อันเนี้ยจริงกว่าเท่าที่เคยรู้สึกมามากเลย
มันจริงแบบ
ขนาดเราเคยเห็นเขาสองคนมุ้งมิ้งกันด้วยตาเนื้อแล้วไง
ใช่ เขารู้เลยว่าไปตาม <laughs> แค่นี้ค่ะ
บ๊ายบายค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ
น็อกดอมแป๊บหนึ่ง
แล้วก็ไปดูอีกอันหนึ่งแล้วนะ เมมเต็ม
เออ